ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกด้วยนะครับวันนี้ก็ จะพาไปพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นของฟุตซอลนะฮะเกี่ยวกับควันหลงของฟุตซอลนะฮะสำหรับทีมเวียดนามนะครับจากการที่เขาชนะปานามามาได้3-2 ประตูนะครับผมก็เขาก็มาวิเคราะห์กันเองว่าเวียดนามเนี่ยมีสิทธิ์อาจจะล่วงมากกว่าไทยเพราะว่าสายเวียดนามเนี่ยมันเป็นสายที่แข็งกว่านะครับเดี๋ยวเขาจะวิเคราะห์วิจารณ์ยังไงเดี๋ยวไปฟังในรายละเอียดของข่าวกันนะครับขอบคุณด้วยแล้วกันฮะที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับยอดหญ้าวีลีกนะครับ by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับฝาก playlist อื่นๆของช่องเราไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงยอดหญ้าครวญเพลงหรือว่าจะเป็นยอดหญ้า cover เพลงนะครับเอาไปฟังรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับ สื่อเวียดนามนะครับบอกว่าฟุตซอลเวียดนามอาจจะตกรอบง่ายกว่าฟุตซอลไทยนะครับประเด็นนี้เขาบอกว่าแม้จะนำหน้าประเทศไทยแต่ทีมฟุตซอลเวียดนามก็ยังมีความเสี่ยงที่จะถูกตกรอบมากกว่าเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ฟุตซอลโลกปี 2021 รอบที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ 2021 จบลงแล้วและยังเป็นเวลาให้ประเมินโอกาสของทีมฟุตซอลเวียดนามที่จะไปต่อ จนถึงตอนนี้ทั้งตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามและไทยยังทำผลงานได้ดีในการแข่งขันครั้งหลังจากพ่ายแพ้บราซิลไป1-9 ทีมฟุตซอลเวียดนามก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาทันทีหลังจากเอาชนะปานามาไปได้3-2 ในครั้งนี้และการได้3แต้มในฟุตซอลโลกครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จที่น่ายกย่องอย่างยิ่งของทีมชาติเวียดนาม ในขณะเดียวกันทีมฟุตซอลของประเทศไทยก็สร้างความประหลาดใจอย่างมากเมื่อพวกเขาขึ้นนำโปรตุเกสในวันเปิดงานแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยสกอร์1-4 หลังจากนั้นเขาก็เสมอกับทีมชาติโมร็อกโกด้วย1-1 หากว่าผลการแข่งขันออกมาตามที่ต้องการคือเก็บชัยชนะได้จะทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายทันทีโดยไม่ต้องคำนึงถึงเกมการแข่งขันคู่ระหว่างโปรตุเกสกับโมร็อกโกเนื่องจากอันดับ 3 ที่ดีที่สุดใน 6 กลุ่มที่จะคัดเอา 4 ทีมเข้ารอบกลุ่ม A และกลุ่ม F ทีมอันดับ 3 จะทำแต้มได้สูงสุดเพียง 3 แต้มเท่านั้นเนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีแต้มแต่กรณีที่โมร็อกโกแพ้โปรตุเกสด้วยสกอร์ที่ขาดและไทยยิงประตูโซโลมอนขาดลอยมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าโมร็อกโกจะผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นทีมอันดับ 2 ของกลุ่มทันที ซึ่งการผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นทีมอันดับ 2 ของกลุ่มจะเป็นผลดีในรอบน็อกเอาท์รอบ 16 ทีม เนื่องจากจะพบกับคู่แข่งที่อันดับ 2 กลุ่ม A นั่นคือคาซัคสถานหรือเวเนซุเอลา แต่หากผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับ 3 ที่ดีที่สุดใน 4 ทีมจาก 6 กลุ่มต้องไปดูว่าไทยมี ranking อันดับที่เท่าไหร่ของอันดับ 3 ของทั้ง 4 ทีมที่ผ่านเข้ารอบ อันนี้คือ ส่วนหนึ่งของ ข้อมูลที่สยามสปอร์ตนะครับเอามาลงนะครับผมก็เอามา mix ให้เข้าใจกันนะครับถ้าฟังของเวียดนามอย่างเดียวอาจจะไม่เข้าในส่วนของเวียดนามเองนะครับผมณปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มเนี่ยอยู่ที่อันดับที่3นะครับแล้วก็มี3คะแนนนะครับลูกได้11ลูกเสีย7นะครับนะฮะในแมตช์ต่อไปเวียดนามต้องเจอกับสหรัฐเช็กนะครับถ้าไปแพ้หรือไปเสมอเนี่ยเท่ากับว่าเช็กจะเข้าเป็นที่2ของกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวียดนามเนี่ยจะต้อง เอาเสมอหรือเอาชนะให้ได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะแย่ทันทีนะครับสำหรับเวียดนามนะครับนี่ก็ เป็นประเด็นที่เขาถึงบอกว่าอาจจะล่วงง่ายกว่าไทยนะครับเพราะว่า จะชนะสหรัฐเช็กเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนนะครับนั่นเขาก็เลยบอกว่าไทยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้เข้าดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเวียดนามนะครับถ้าอยากจะเข้าต้องเอาชนะนะครับสหรัฐเช็กให้ได้นะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม E เนี่ยพวกประเทศปารากวัยญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ลูกได้เสียเนี่ยน้อยกว่านะครับประเทศเวียดนามมากนะฮะเพราะว่าเสียกันไม่เท่าไหร่นะครับแต่เวียดนามเนี่ยเสียไป7ประตูแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็เก็บมาฝากนะครับจากเวียดนามนะครับ ครับผมส่วนประเด็นที่2นะครับจะมา ฟังรายงานของเขาครับเขาบอกว่า กรณีที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยได้ชัยชนะเหนือปานามาเนี่ย 3-2 นะครับทางฟีฟ่าเองนะครับได้ชื่นชมทีมฟุตซอลเวียดนามเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเว็บไซต์ของฟีฟ่าเนี่ยและ AFC เนี่ยยกย่องทีมฟุตซอลเวียดนามนะครับขึ้นเว็บไซต์กันเลยทีเดียวนะฮะคือหมายถึงว่าเพจของเว็บไซต์เนี่ยเอา แหมทีมเวียดนามขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะขึ้นในเพจเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเรื่องราวของการที่ชื่นชมนะครับจากฟีฟ่านะครับที่มีต่อทีมชาติ เวียดนามนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็ยินดีกันด้วยแล้วกันสำหรับเวียดนามที่ได้รับ ชัยชนะนะครับเหนือปานามานะครับส่วนไทยเองก็นะครับต้องยกย่องนะครับเพราะว่าทีม โมร็อกโกเนี่ยเป็นทีมที่ แข็งแกร่งกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไปเสมอกับเขาได้นะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็เอาเก็บมาฝากจากเวียดนามนะครับผมเก็บมาฝากจาก ที่สื่อเวียดนามเขาได้ลงข่าวไว้นะครับเกี่ยวกับ บ้านเราด้วยนะครับผมก็เอามาลงให้ฟังอีกทีหนึ่งครับขอบคุณอย่างสูงครับที่ติดตามและรับชมสำหรับยอดหญ้าวีลีค by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับอย่าลืมนะครับฝากกันไว้ด้วยสำหรับ playlist อื่นๆในช่องของเรานะครับ